โอเค สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel OUMER นะครับ ก็อยู่กับเกม Left 4 Dead 2 part ที่ 14 แล้วนะฮะ รับชมครับ
ได้ ก็คงกลับมาพอดีอ่ะ ก็ต้องฟึบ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 นิดนึง ใช่ อ๋อ อ๋อ ไอ้มีคนลามมีตามหลังมึง3ตัว โอ้ยจ็อกกี้ด้วยนะเนี่ย จ็อกกี้ดำน้ำคืออะไรวะ
Grenade launcher.
ไอ้ปาล์มอย่าเข้าไปบวก ตายนะเว้ย เฮ้ยอะไรอะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมี
Mine. Oh, yeah.
อ่า
Throwing a Molotov!
ข้างในบ้านมีอีก
Grabbing a shot.
ไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทุกคนรอกูด้วยสิ ไม่ใช่รอสิ ตามมาสิ ต้องตามมาวะ ตัวอะไรอ่ะวิ่งแบบวิ่งสี่ขา ตัวอะไรวะ
Okay, that better have been an accident.
Machete here.
อะไรนะ อย่าพึ่ง
Grenade!
Pipe bomb out!
ใช่วะทำไมรู้สึกว่าได้วะ โอ้โห ตาย เอ้ย ไม่ตาย มันไม่ตาย มันไม่ตาย เจ็บอยู่นะ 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 เออโหยกด กด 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 โอ้ย เนี่ยตัวอะไรอ่ะ มันคือตัวอะไรอ่ะ เมื่อกี้มันจะมีตัวหนึ่งที่วิ่งอ่ะ เนี่ย โอ้ย hunter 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 ล้มล้มจะล้ม จะล้ม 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 โอ้ย โอ้โห โอ้ย hunter hunter ไป นี่กูขาวโพลนหมดแล้ว
Cover me. Sounds feeling well.
โอ๊ยอะไรวะ ใจหมด
This swamp shit's getting old.
ไปไปไป โอ้ยโทษโทษโทษ โอ้ย อือ
Help! Thanks, I owe you one.
Hold on now. Weapons here!
Better.
กูต้องการ ปืนปกติแล้ว
Okay, this was a mistake.
กูไม่เอาละเข็ดแล้วครับ ไอ้ปาล์มอย่าเข้าไปบวก ตายนะเว้ย ทำไมไม่น่ารักเลย
Yes.
Girl, you should have stayed at home.
กูต้องเอาที่ไหนอะ
Weapons over here.
เอามาให้กูดิไหนวะ
First aid kit. Stop, guys. I have to heal.
เออว่ะเดี๋ยวกูแทงดีกว่า
<coughs>
อยู่ไหน อยู่ไหนอะ
Jockey! I'm reloading.
เดี๋ยวกูปาระเบิดไฟนะ
Oh,
มึงเอามาไปเอาไปบอมเดี๋ยวกูมาเอาเดี๋ยวกูไปแทนมึงอยู่ไหน
this seriously hurts.
รอกูก่อน ไหนวะ ไหนไหนอะ ไป
Molotov coming! Oh, shit. Oh, thanks for that.
นั่น ขาวแล้ว
Watch out for a second. I have to get...
ขาวแล้วจะตายแล้วล้มอีกทีตายแล้วเว้ย
Yeah, that's what I'm talking about.
กูคิดไปเองหรือว่ากูได้เสียงวิทอีกตัวหนึ่ง อยู่ในนั้นน่ะอยู่ในน้ำเลยนั่นน่ะ กลัว
All right, weapons. Got some chest paddles.
โอ้ย จะไปยุ่งกับมันเนาะ สโมเกอร์เหรอ อุ้ยอะไรวะอ๋อไอตัวนี้ไงถ้าตีแล้วเราจะติดแบบติดขี้หรือว่า something โอ้โห มึงไล่ไถอย่างนี้เลย
That thing's riding him!
โอ้ยระเบิดใส่หน้ากูเฉยเลย โอ้ย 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 ไป ตรงนี้ปะ
Reloading!
เสียงวิทย์ยังมาแต่ไกลเลยเนาะ โอ้ยเดี๋ยว Smoker Smoker โอเค
Hello?
Safe house up ahead!
โอ้
<laughs> We good? Woo!
โอ้ได้หนึ่งได้ damage หนึ่ง